จดหมายวันเกิดจากคามิสโตะ Ayaka สถานที่เก่าๆ มื้ออาหารของตระกูลคามิสโตะ ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ความบันเทิงแก่แขกและการพูดคุยเรื่องสำคัญเป็นหลัก ด้วยเหตุนี้มารยาทจึงมีความสำคัญสูงสุด และอาหารนั้นมีความสำคัญรองลงมา แม้ว่าทุกครั้งพ่อครัวจะใส่ใจในการเตรียมอาหารหลากหลายประเภทมาก แต่ฉันก็ไม่มีโอกาสได้ลิ้มรสมันอย่างละเมียดละไม เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง แต่ว่าในวันเกิดของฉัน ฉันมักจะเผื่อเวลาไว้หลังจากจัดการงานต่างๆในแต่ละวัน แล้วไปยังโรงน้ำชาโคโมเล่ตามลำพัง เพื่อจะได้ลิ้มลองรสชาติอาหารที่ปกติฉันไม่สามารถละเมียดละไมไปกับมันได้อย่างเต็มที่ แต่หลังจากที่ค่อยๆละเลียดรับประทานแล้ว ฉันพบว่าดูเหมือนรสชาติบางอย่างจะขาดหายไป พอมองไปรอบๆห้องส่วนตัวที่ว่างเปล่า ฉันก็นึกถึงช่วงเวลาที่เราได้พบปะกัน แล้วก็นึกถึงเธอขึ้นมา บางทีการได้พบกับคนสำคัญ ก็คือเครื่องปรุงรสที่ขาดไม่ได้ของอาหารอันโอชะเหล่านี้ละมั้ง โปรดยกโทษให้ฉันที่เอาแต่ใจด้วย ที่ชวนเธอมาเพราะเหตุผลแบบนี้ แต่ถ้าเธออยู่ที่นี่ด้วย ความสุขที่ได้เพลิดเพลินกับอาหารเลิศรสนี้ จึงจะถือว่าสมบูรณ์พร้อม